ภาวนา ใจจะมีที่อาศัยใจจะมีที่ยึด ใจจะมีเรือนของใจ เป็นที่อาศัยใจย่อมมีความร่มเย็นเพราะมีที่พึ่งที่ยึดที่เกาะ ฉะนั้นการสร้างที่พึ่งสำหรับใจจึงเป็นสิ่งจำเป็นมาก อย่างน้อยก็ ให้เสมอกันกับ สิ่งภายนอกที่กายต้องอาศัย มากกว่านั้น ก็เป็นไปตามวัย ยิ่งวัยแก่เข้ามามากเพียงไรก็ยิ่งจะเสาะแสวงหาที่พึ่งทางจิตใจให้มีความแน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นใจเมื่อได้รับ การอบรมโดยสม่ำเสมอ ย่อมจะมีความเจริญ มีความผาสุกร่มเย็นมีความผ่องใสมีความสงบเย็น เป็นที่แน่ใจแก่ตนเองขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งแน่ใจจริงๆสิ่งภายนอกอะไรจะได้จะเสียไปไม่สำคัญ เมื่อจิตมีที่ยึดมีหลักเกณฑ์ภายในตัวแล้วเพราะที่ยึดของใจกับที่ยึดของกายนั้นต่างกัน อาหารของกายกับอาหารของใจต่างกัน กายเป็นรูป อาหารก็ต้องอาศัย สิ่งที่เป็นรูปด้วยกันเช่นข้าวน้ำ อาหารประเภทต่างๆเหล่านี้เป็นอาหารของกาย อาหารของใจจะได้แก่อารมณ์ อารมณ์ที่เป็นพิษนั้นเป็น สิ่งที่เป็นภัยต่อจิตใจ เราก็ระมัดระวังอย่าให้จิตคิดไปในทางที่ไม่ดีซึ่งจะเกิดความทุกข์ร้อนแก่ตนเอง พยายามเสาะแสวงหาอาหารคืออารมณ์อันดีแก่จิตใจ เช่นศีลธรรม มี ภาวนามีคำว่าพุทโธพุทโธเป็นต้น ให้เป็นที่ยึดที่เหนี่ยวของใจ ใจเมื่อได้ มีธรรมเป็นหลักยึดแล้วย่อมมีความร่มเย็น นี่ชื่อว่าใจมีอาหาร ใจมีอาหารใจก็มีความอิ่มพอ กับอาหารคือธรรมนั้นๆย่อมไม่สายแสเร่ร่อนวุ่นวายก่อกวนตัวเองให้เกิดความทุกข์ความลำบากเหมือนดังที่เหมือนดังที่เคยเป็นมา ฉะนั้นการฝึกฝนอบรมจิตใจจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากด้วยกันทุกคนถ้าเราหวังผลหวังประโยชน์ หวังความสุขความเจริญสมกับเรามีความรับผิดชอบตนเองแล้วการอบรมจิตใจด้วยศีลด้วยธรรมนี้เป็นความจำเป็น อย่างยิ่งโดยทั่วกัน สมกับศาสนาที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้แก่สัตว์โลกโดยไม่เลือกหน้าไม่เลือกชาติชั้นวรรณะ เพราะสัตว์โลกจะเป็น ชาติชั้นวรรณะใดก็ตามก็ย่อมเป็นผู้มีกิเลสตัณหาอาสวะซึ่งเป็นเครื่องก่อกวนทำลายจิตใจให้รับความเดือดร้อนขุ่นมัวอยู่เสมอ จึงต้องอาศัยธรรมเป็นเครื่องชะล้างให้มีความสะอาดบ้างในเป็นบางการบางเวลา จิตใจมีความสะอาด จิตใจย่อมเป็นสุข เมื่อมันสะอาดแล้วมันก็ผ่องใส ถ้ามีแต่มลทินด้วยอารมณ์ต่างๆมาคลาเคล้าอยู่ทั้งวันทั้งคืนก็หาจิตไม่เจอ มีแต่ความรุ่มร้อนรุ่มรุมอยู่ภายในจิตใจวันหนึ่งคืนหนึ่ง ผ่านไปผ่านไปก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไร หาคุณค่าหาราคาไม่ได้ถ้าจิตไม่มีคุณค่ามีราคาภายในตัวด้วยการอบรมเสียอย่างเดียว ฉะนั้นเราควรจะได้รับการอบรม ใจไม่ตาย ร่างกายแม้จะเฒ่าแก่ชราคร่ำคร่าหรือแตกสลายลงไปโลกสมมุติว่าตาย แต่จิตใจนี้ไม่ได้ตายเหมือนอย่างนั้นไม่ได้แก่ชราคร่ำคร่าเหมือนอย่างร่างกาย เป็นสภาพที่รู้คงคงเส้นคงวาอยู่ตลอดมาตั้งกับตั้งกันมาแล้วและยังจะเป็นไปอีกอย่างนี้ตั้งกับตั้งกัน เป็นแต่เพียงว่าความเปลี่ยนแปลงยักย้ายต่างๆของจิตที่จะไปสู่ภพน้อยภพใหญ่นั้นเป็นไปตามหน้าแห่งวิบากกรรมที่ตนได้สร้างไว้แล้วอย่างใด ก็ต้องหมุนเวียนไปตาม วิบากกรรมที่ตนทำไว้แล้วนั้น จึงมีความสุขความทุกข์มีภพน้อยภพใหญ่เป็นสัตว์เป็นบุคคลต่างๆไม่มีสิ้นสุด เพราะอำนาจแห่งกรรมที่ตนทำไว้แล้ว ไม่มีสิ้นสุดแต่ที่จะให้จิตมีความคิดหาย ไปหรือว่าตายไปเหมือนอย่างสกลกายนี้มันเป็นไปไม่ได้ ร่างกายที่เราพูดตามความจริงแล้วก็ไม่ตาย ส่วนผสม ที่รวมตัวกัน ในสกลกายของเรานี้ก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มาผสมเข้าแล้วมีจิตเป็นตัวการ มีจิตเป็นผู้ปกครองเป็นผู้รับผิดชอบภายในร่างกายที่เป็นส่วนผสมนี้ ทีนี้เมื่อเวลาสลายตัวออกจากส่วนผสมนี้แล้วก็กลายลงไปเป็นธาตุเดิมของตน ส่วนดินก็ลงไปเป็นดินส่วนน้ำเป็นน้ำส่วนลมเป็นลมส่วนไฟเป็นไฟไม่ตายไปไหนเหมือนกัน แต่ที่เราว่าตายก็คือหมายความ ว่า ก็คือหมายถึงความสลายจาก ความผสมความเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นแหละ แล้วไม่มีจิตใจครอง เขาเรียกว่าตาย ความจริงแล้วไม่มีอะไรตาย โลกมันสมมุติกันอย่างนั้นแล้วความกลัวตายให้กลัวมาก แต่ความเกิดไม่กลัวอยากเกิดทั้งนั้น ความกล้าหาญต่อความเกิด แต่ไป กลับกลัวต่อความตายมันก็ไม่เข้ารูปเข้ารอยกันไม่ตรงกับเหตุกับผล ความกล้าหาญต่อความเกิดความอยากเกิดกับความอยากตายมันมันไปในสายเดียวกัน เมื่อยังมีการเกิดอยู่ตราบใดเรื่องตายก็ต้องมีเป็นคู่เคียงกันไปนั้น ท่านจึงตรัสไว้ในธรรมพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ทุกขังนัตถิอาชาตัดตัสสะ ทุกย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิดนะ เพราะไม่มีเรือนมีรังไม่มีสถานที่เกาะที่อยู่ที่อาศัยของทุกเช่นรูปร่างกลางตัวไม่มี ทุกจะมาเกาะมาอาศัยที่ไหน ทุกก็มีแก่ผู้ไม่เกิดเป็นรูปเป็นร่าง ภายในจิตใจก็ชำระออกหมด เชื้อที่จะให้เกิดอีกไม่มีเลยท่านผู้นั้นก็บริสุทธิ์ดังพระพุทธเจ้า ที่ว่าปรินิพพานปรินิพพาน หรือสาวกทั้งหลายท่านนิพพาน คือท่านผ่านไปด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้ผ่านไปด้วยความมีกิเลสเหมือนอย่างเรา ซึ่งผ่านไปแล้วก็ต้องผ่านกลับมาอีก ผ่านไปแล้วต้องกลับมาคือตายไปแล้วเกิดมาอีกตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีก ซ้ำซ้ำซักๆยิ่งกว่าเราตามรอยโคในคอก ในคอกโค เราจะทราบได้ไงว่ารอยไหนไปไหนรอยไหนไปไหนเพราะเหยียบย่ำแหลกไปหมดในคอกของมัน ในการเกิดการตายซ้ำๆซากๆก็เป็นทำนองเดียวกันนั้น แม้เช่นนั้นตัวเองก็ยังไม่อาจทราบได้ว่าตนเคยเกิดมากี่ภพกี่ชาติเกิดเป็นกำเนิด ภพชาติอันใดบ้างก็ไม่รู้ ทั้งที่ทั้งทั้งที่ตัวก็เป็นตัวการ นี่คือเชื้อที่จะพาให้เกิด พยายามชำระจิตใจให้ มีความผ่องใสแล้วแม้จะเกิดก็เกิดในสถานที่ดีคติที่เหมาะสมกับภูมิจิตใจของตนที่มีธรรมเป็นเครื่องอบรมด้วยดีแล้ว ยิ่งได้ชำระให้สะอาดทั้งหมดโดยสิ้นเชิง ไม่มีสมมุติกิเลสอาสวะแม้นิดหนึ่ง แทรกอยู่ภายในจิตใจแล้วจิตผู้นั้นก็บริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์นั้นไม่ได้หมายถึงว่าความสูญ ความสูญกับความบริสุทธิ์ต่างกัน ความสูญคือสูญสิ้นโดยประการทั้งปวงไม่มีสิ่งใดเหลือเลย ความบริสุทธิ์เนี่ยถ้าไม่มีอยู่จะเอาอะไรมามาเรียกว่าบริสุทธิ์ มีแบบความบริสุทธิ์ ไม่ได้มีแบบโลกโลกมีกัน ไม่ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะ ตรัสไว้เลยว่านิพพานังปรมังวรันติพุทธา บรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย กล่าวว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะ ถ้ามันสูญจริงจะอะไรมาเป็นสุขอย่างยิ่งอยู่นั้นล่ะ มันสูญไปหมดแล้วจะมีอะไรมาสุขอย่างยิ่งอยู่นั้น นั้นก็มีธรรมชาติอัน หนึ่งที่บริสุทธิ์นั่นแหละทำให้เป็นสุขอย่างยิ่ง อยู่ภายในธรรมชาติของตนเอง แต่สูญไปเสียจริงๆก็ไม่มีอะไรจะมาพูดว่าสุขอย่างยิ่งได้ เป็นเรื่องไม่มาเกิดเหมือนอย่างเรา เหมือนอย่างสัตว์ทั่วไป เกิดที่ไหนก็เท่ากับจับจองป่าช้าในอัตภาพนั้นแล้วในขณะที่เกิด กับป่าช้าก็ตั้งอยู่ในเวลาเดียวกัน พอหมดเหตุหมดปัจจัยที่จะสืบต่อกันไปแล้วก็เรียกว่าตาย สลายลงไปสู่ธาตุเดิมจิต ผู้ไม่มีป่าช้าก็ต้องสอดแสวงหาที่เกิดอีกตามอำนาจแห่งกรรมดีชั่วของตนจึงไม่มีสิ้นสุด ในเรื่องความเกิดตายของสัตว์นี้ท่านว่าไม่มีเบื้องต้นเบื้องปลาย เหมือนสัตว์ไต่ขอบด้งเหมือนมดมันไต่ขอบด้งไต่วนไปเวียนมา มาถึงของเก่าแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นของเก่าไต่ไปเรื่อยวนไปวนมา เราควรจะหาสาระ คุณแต่ตัวของเราให้เป็นที่แน่ใจในขณะที่ เป็นฐานะคือสิ่งที่เป็นไปได้อยู่ ควรอยู่เวลายังมีชีวิตอยู่นี้ ตายแล้วหมด ทางที่จะทำดีต่อไป พระพุทธเจ้าท่านสอนสัตว์โลกท่านสอนคนเป็น ในมีชีวิตที่ทราบดีชั่ว ได้อยู่นี่และแก้ไขได้อยู่ ทั้งทำดีทำชั่วได้อยู่เนี่ยสอนผู้นี้แลให้รู้วิธี แก้ไขหรือถอดถอนสิ่งที่เป็นความชั่วแล้วพยายามบำเพ็ญความดีให้มากขึ้น ศาสนาท่านสอนนั้นท่านไม่สอนคนตาย พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ถ้าสาวกอรหันต์อรหันต์ทั้งหลายล้วนแล้วตั้งแต่บรรลุธรรมในขณะที่มีชีวิตอยู่ทั้งนั้นสอนจนเป็นที่เข้าใจ จนถึงจุดหมายปลายทางได้ด้วยข้อปฏิบัติเพราะความเข้าใจในการ ฟังจากพระพุทธเจ้าแล้วประพฤติปฏิบัติตาม ไม่ใช่สอนคนตาย เราก็เป็นฐานะที่เหมาะสมอยู่แล้วในเวลาที่มีชีวิตอยู่นี้ ละอ่านอัดอ่านธรรมที่ไหนได้ยินครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนก็นำไปประพฤติปฏิบัติกำจัดสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเอง สร้างสาระคุณขึ้นภายในจิตใจให้เป็นที่มั่นคงในจิตใจและเป็นที่แน่ใจตนเอง เมื่อเป็นที่แน่ใจแล้วจะตายเวลาไหนก็เวลาใดก็ไม่เห็นสำคัญ เพราะมันไม่เกี่ยวกับเวลาเวลาเราไม่เอาความสุขกับสถานที่การเวลาใดๆเอาความสุขจากสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้วคือความดีเท่านั้น ซึ่งก็มีอยู่ประจำจิต จิตก็ไม่ชิบหายไปไหนพอจะหวั่นจะกลัว ไม่อยากล้มอยากตายกัน จิตไม่ตายบุญกุศลก็อยู่กับจิตบาปอกุศลก็อยู่กับจิต เราพยายามชำระจิตที่เป็นอกุศลคือความโง่ความเขลา นั้นออกให้เป็นความฉลาดปราดเปรื่องขึ้นมาภายในใจต้องรู้ช่องทางที่ไป รู้สถานที่อยู่อันเป็นที่เหมาะสมกับความฉลาดของตน หากว่าจะได้เกิดก็เกิดในสถานที่เช่นนั้น ถ้าสิ้นซะจริงๆไม่มีอะไรเป็นเชื้อที่แห่งภพแห่งชาติแล้วก็ไม่ต้องเกิด ให้มาตายตายซ้ำๆซากๆเพราะการเกิดซ้ำๆซากๆอีกต่อไป ลมหายใจวันหนึ่งวันหนึ่งมันหมดไปได้หมดไปหมดไป ร่างกายของเราซึ่งเป็นเครื่องมือทำการทำงานต่างๆนี้ มันก็ค่อยหมดกำลังวังชาลงไป เรามีอะไรเป็นหลักของจิตใจพอใช้เป็นเครื่องอบอุ่น ถ้าเราจะอาศัยสมบัติเงินทองก็มันก็อยู่โน้นเงินก็อยู่โน้นทองก็อยู่โน้นบ้านก็อยู่โน้น สมบัติอะไรๆก็อยู่โน้นมันไม่อยู่ในจิตของเรา ได้อาศัยชั่วระยะกาลเวลาที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น พอสิ้นลมหายใจแล้วสิ่งเหล่านั้นก็เป็นโมฆะไปหมดสำหรับผู้นั้น นอกจากคนอื่นที่จะใช้สอยไป ตามสิ่งที่เกิดที่มีสืบต่อกันไป เราเองถ้ามี ความดีมากน้อยเราก็ได้อาศัยอยู่นั้นเพราะฉะนั้นจึงควรสร้างความดีไว้เสียตั้งแต่ต้นมืออย่า ได้นอนใจ เฉพาะอย่างยิ่งภาวนาพุทโธพุทโธหรือกำหนดลมหายใจเข้าออกลมมีความสัมผัสที่ตรงไหนมากกว่าเพื่อนเช่นดั้งจมูกเป็นต้น แล้วให้กำหนดมีสติตั้งดูอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกสัมผัสที่ดั้งจมูกก็ให้กำหนดอยู่ที่นั้น หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้รู้รู้อยู่ทุกระยะระยะในขณะที่ลมผ่านเข้าผ่านออก แล้วจิต เมื่อได้จดจ่ออยู่ที่ตรงนั้นด้วยสติแล้วก็จะสงบตัวลงไปเย็นลงไปเย็นลงไป ลมจะค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป จนกระทั่งปรากฏว่าลมหมดในความรู้สึกเลย ไม่มี แต่สิ่งที่มีก็คือความรู้ที่ละเอียดอันสุขุมมากทีเดียวนั่น พอลมละเอียดลงไปจิตก็ละเอียด บางครั้งลมหายเงียบในความรู้สึกแต่ความรู้ไม่หาย อยู่เสียตรงนั้นอยู่ด้วยความละเอียด นี่ประการหนึ่งประการที่สองเรากำหนดพุทโธก็ให้มี ความรู้สึกอยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธไม่ต้องไปกำหนดกฎหมายว่าสูงว่าต่ำ ว่าทำในสถานที่ใดให้มีความรู้อยู่กับพุทโธพุทโธ แล้วจิตก็จะสงบเข้ามาในจุดนั้นทีนี้คำว่าพุทโธกับความรู้ก็เลยกลมกลืนเป็นอันเดียวกัน ในขณะที่มันกลมกลืนเป็นอันเดียวกันแล้วนั้นเราจะบริกรรมหรือไม่บริกรรมก็ไม่สำคัญเพราะความรู้เด่นดวง แล้วอยู่กับความรู้นั้นเสีย เพราะคำว่าพุทโธก็ดีอานาปานสติก็ดีก็เปรียบเหมือนกับ เหยื่อล่อปลานั่นเอง ถ้ามีแต่เบ็ดปลาก็ไม่กิน ต้องเอาเหยื่อมาล่อเพื่อให้ปลากินเบ็ด ถ้ามีแต่จิต เฉยๆก็หาที่ยึดไม่ได้ ต้องอาศัย อานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ของใจหรือต้องอาศัยคำบริกรรมมีพุทโธเป็นต้น ให้เป็นที่ยึดของใจ พอจิตรวมตัวเข้าไปเป็นอันเดียวมีความทรงตัวหรือมีความเป็นตัวของตัวโดยเอกเทศแล้วก็ คำบริกรรมเหล่านั้นก็หมดปัญหาไปเองเช่นลมหายใจก็หมดปัญหาไป คำว่าพุทโธธัมโมหรือสังโฆอะไรก็ตามซึ่งเป็นคำบริกรรม มากน้อยก็หมดปัญหาไป เหลือแต่ความรู้ล้วนๆเราจะว่าพุทโธคำว่าพุทโธกับจิตก็เป็นอันเดียวกันเสีย คำว่าธัมโมกับธรรมกับจิตก็เป็นอันเดียวกันเสียสังโฆสังสังฆะกับจิตก็เป็นอันเดียวกันเสีย รู้เด่นดวงก็ปล่อยเวลานั้นปล่อยหมด เหลือแต่ความรู้ล้วนๆเด่นนั่นแหละคือบ่อแห่งความสุข เราเคยประสบพบเห็นความสุขมาด้วยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย อะไรมามากมายก่ายกองไม่เหมือนความสุขที่ปรากฏขึ้นโดยลำพังของจิตที่ได้อบรมจิตตภาวนานี้เลย ความสุขอันนี้จึงเป็นความสุขที่ละเอียดสุขุมมากยิ่งกว่าความสุขใดและไม่เจือปนด้วยยาพิษเหมือนอย่างความสุขอื่นๆซึ่งยาพิษนั้นจะตามมาในฉากต่อไป แต่ความทุกข์อันนี้ความสุขอันนี้ไม่มีฉาก ที่จะให้เป็นพิษ ทำให้จิต มีความเด่นดวง จิตเป็นเด่นจิตเป็นหนึ่งภายในตัวของเรา แต่ที่เป็นหนึ่งไม่ได้ก็เพราะสิ่งที่คละเคล้า อารมณ์ต่างๆนี้เต็มไปหมด อันนั้นก็ยึดอันนี้ก็ถืออันนั้นก็คิดอันนี้ก็ปรุงเลยไม่ทราบว่าจะเอาอะไร ล้วนแล้วตั้งแต่เรื่องปรุงเรื่องแต่งเรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายหายึดเอาสาระไม่ได้จากความคิดนั้นๆเพื่อยึดได้ใน ข้อใดข้อหนึ่งให้เป็นหลักของใจท่านจึงสอนให้ภาวนาเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้นให้อยู่ในอารมณ์อันเดียว เมื่อจิตได้ยึดกับหลักนั้นเป็นเป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นที่แน่ใจด้วยความมีสติแล้วจิตก็จะสงบตัวลงไปแล้วปรากฏเป็นความเด่นดวงขึ้นมา ในขณะที่ปรากฏเด่นดวงของผู้รู้ขึ้นมาอย่างเด่นชัดภายในจิตใจนั้นจะเป็นความสุขความเบาใจความแปลกประหลาดและอัศจรรย์ขึ้นในขณะเดียวกัน นั่นแหละผู้ภาวนา จะมีความกระหยิ่มยิ้มย่องในผลที่ตนปรากฏขึ้นและจะเกิดความขยันหมั่นเพียรขึ้นโดยไม่ต้องมีอะไรมาบังคับ เพราะผลนั่นแหละเป็นเครื่องให้ดึงดูดจิตใจ ที่จะให้ประกอบความภาคเพียรหนักขึ้น เป็นลำดับลำดับจนกระทั่งเห็นชัดเข้าไปโดยลำดับอีกเช่นเดียวกัน เพราะจิตเป็นสิ่งที่ละเอียดสุขุมมากทีเดียวจะเปลี่ยนสภาพ จากความละเอียดเข้าสู่จากความหยาบเข้าสู่ความละเอียดเสมอไปเมื่อได้รับการอบรมอยู่โดยสม่ำเสมอ จนกระทั่งถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นไปได้ ไม่มีอะไรที่จะประเสริฐในโลกธาตุอันนี้ และไม่มีอะไรที่จะประเสริฐในร่างกายของมนุษย์และสัตว์นอกจากจิตที่เท่านั้นถ้าทำให้ประเสริฐ ถ้าทำให้เลวก็ไม่มีอะไรจะเลวยิ่งกว่าใจ ใจเป็นสิ่งที่อบรมได้เป็นสิ่งที่จะ ดัดแปลงแก้ไขทั้งได้ทั้งทางดีและชั่ว ขึ้นอยู่กับเราซึ่งเป็นเจ้าของของใจ ได้แก่สติกับปัญญานั่นแหละเป็นเจ้าของผู้คอยประคับประคองจิตใจ ให้คิดไปในแง่ต่างๆถ้าปราศจากสติเสีย ก็เหมือนอย่างคนบ้าคนบอที่เดินโง่งันๆอยู่ตามถนนหนทาง เขามีความรู้เหมือนกันแต่ความรู้สึกดีชั่วเขาไม่มีว่าผิดถูกประการใดเขาไม่มีมีแต่ความรู้ โดยไม่มีสติอยากทำอะไรก็ทำอยากนั่งที่ไหนก็นั่งแม้ที่สุด สี่แยกไฟแดงเขาก็นั่งเขาเฉยกลางถนนเขาก็เดินไปทั้งๆที่รถวิ่งขวักไขว่กันอยู่เขาก็ไม่สนใจว่าอะไรจะมา ชนมาโดนเขาหรือว่าเขาเดินผิด กฎจราจรอะไรเขาไม่สนใจเพราะไม่มีความระลึกรู้ว่าสิ่งนี้ผิดสิ่งนั้นถูก มีแต่ความรู้อันเดียวเป็นอย่างนั้น คนที่ว่าเป็นบ้าก็คือไม่มีสติเป็นเครื่องรักษาไม่มีสติเป็นเจ้าของ ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องกลั่นกรอง ฉะนั้นผู้ปฏิบัติจึงต้องฝึกหัดสติให้มีสติเครื่องรับทราบให้มีปัญญาเป็นเครื่องสอดส่องมองดูว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกควรทำอย่างไรไม่ควรทำอย่างไร จิต เมื่อได้รับการอบรมด้วยสติปัญญาอยู่เสมอสติปัญญาเมื่อได้รับการฝึกตนอยู่โดยสม่ำเสมอแล้วจะมีความแก่กล้าสามารถรอบ ตัวเขาโดยลำดับดับจึงสามารถรักษาจิตไว้ได้ แล้วก็เลิศก็เลิศด้วยอำนาจของสติปัญญานี่แหละเป็นเครื่องขัดเกลาจิต ให้ถึงความเลิศมนุษย์เราเลิศอยู่ที่ใจ เลวอยู่ที่ใจ ร่างกายเป็นดินน้ำลมไฟเหมือนเหมือนกันหมดเพราะร่างกายร่างกายนี้เป็นเครื่องมือ จะพาทำดีก็ได้พาทำชั่วก็ทำสำคัญที่ใจเป็นผู้บงการว่าผิดถูกดีชั่วประการไหนจะพากายวาจาใจนี้ กายพากายวาจานี้หมุนไปทางไหน ขึ้นอยู่กับใจซึ่งเป็นเจ้าของที่มีสติ เป็นค่อยเป็นผู้ควบคุม ถ้ามีสติแล้วก็เป็นอย่างที่เราว่านั่นแหละ เราไปที่ไหนไม่มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนไม่มีหลักมีเกณฑ์ ดีแล้วเหรอ คนไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีความหมาย อยู่ก็ไม่มีความหมายตายก็มีความหมายไปเกิดที่ไหนก็มีความหมายคนหาความหมายไม่ได้ก็คือคนหาสาระแก่นสารไม่ได้ เราจะทำไงจึงจะให้มีความหมายมีสาระแก่นสารภายในตัวของเราก็ต้องอบรม จิตใจ ใจเป็นใจของเรา ไม่ใช่ใจของใครเราเป็นผู้รับผิดชอบทุกข์เราก็ต้องรับสุขเราก็ต้องรับเมื่อเราเป็นผู้รับผิดชอบอยู่รอบด้านทีนี้เราจึงควรที่จะอบรมจิตใจของเราไปในทางที่ถูกที่ดีเพื่อเป็นความสุขความเจริญสมความมุ่งหมายที่เราเกิดมาต้องการสุข ไม่มีใครที่ต้องการทุกข์ในโลกอันนี้แต่ทำไมจึงเจอกันอยู่ ไม่แล้วไม่เล่าสักทีไปที่ไหนบ่นอื้อกันหมดก็เป็นความทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้คนจนก็บ่นคนมี คนมีก็บ่นคนโง่ก็บ่นคนฉลาดก็บ่นทำไมจึงไม่มีใครหลีกเว้นจากทุกข์ไปได้ล่ะ เนี่ย เราไม่ได้ต้องการความทุกข์ทำไมจึงเจอแต่ความทุกข์ มันเป็นเพราะเหตุไรก็เป็นเพราะเสาะแสวงหาในทางที่ไม่ถูกว่าคนฉลาดมันมันฉลาดจริงในทางที่จะหาความทุกข์ให้แก่ตนแต่จะหาความสุขให้แก่ตนมันไม่ฉลาด มันโง่ที่ตรงนี้ แล้วทุกข์เข้ามาที่จุด ที่ช่องว่างคือความโง่นี่แหละมันมีช่องโหว่อยู่นี้มันก็เข้าตรงนี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนโลกนี่ สอนอย่างถูกต้องแม่นยำ ความสุขพระองค์ได้พบแล้วด้วยการปฏิบัติจึงได้นำเอาผลแห่งการปฏิบัตินั้นออกแสดงให้โลกทั้งหลายได้ทราบ ให้ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ย สั่งสอนโลกไม่ได้สั่งสอนด้วยความหิวโหยสั่งสอนแล้วด้วยความเพียงพอของพระองค์ พอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วภายในพระทัยพระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่เป็นคนจน ไม่ใช่เป็นคนหิวโหยเหมือนโลกทั่วไป การสั่งสอนโลกจึงสั่งสอนด้วยความเมตตาปราณีทั้งนั้น แม้ที่สุดวันจะปรินิพพานก็ยังต้องเนี่ย ประทานโอวาทให้แก่สุภัททปริพาชก ที่มาทูลถามปัญหาให้ได้บวชและได้ตรัสรู้ได้บรรลุธรรมในคืนวันนั้นเป็นสาวกองค์สุดท้ายจนได้เนี่ย ใครที่จะมีความสม่ำเสมอ เหมือนพระพุทธเจ้าและใครที่จะ พูดได้ถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าในโลกทั้งสามนี้ไม่มี เราจะเชื่อใคร ถ้าไม่เชื่อพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเราจะเชื่อใคร เราเชื่อเราเราก็เชื่อไม่ได้มันหลอกตัวอยู่ตลอดเวลา อ่าวันนี้ว่าจะทำนี้มันทะเลสลายไปแล้วไปทำนั้นเสียวันนั้นจะทำนั้นทะเลสลายไปทำนี้เสียอันเอาว่าจะไปไม่ไปว่าจะอยู่ไม่อยู่ มัน ตลบตะแลงยิ่งกว่าอะไรในตัวของเราเองแล้วจะเชื่อมันได้ยังไงจึงต้องหาหลักหาเกณฑ์มาเป็นที่ยึดเช่นพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเป็นที่ยึดของใจทำให้แม่นแม่นยำมั่นคง เราจะได้หลักดีไม่ใช้ประโยชน์สำหรับเราเอง ตายแล้วมันไม่สูญนี่นะ ตายแล้วมันแล้วมันดีนี่มันไม่แล้ว อยู่ในโลกนี้มันก็เป็นทุกข์เพราะใจดวงนี้แล้วไปโลกหน้ามันจะเอาสุขเพราะใจดวงนี้มาจากไหนถ้าไม่ได้สร้าง ความดีไว้สำหรับตัวให้เป็นความสุขแล้วอยู่โลกไหนมันก็คือกองทุกข์นั่นแหละ ถ้าจิตได้สร้างความดีไว้สำหรับตนเองแล้วอยู่โลกไหนมันก็เย็น มีชีวิตอยู่นี่ก็สบายตายไปแล้วก็เป็นสุขเพราะจิตพาให้เป็นสุขจิตไม่ได้ตาย ดังนั้นความดีจึงเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแก่มนุษย์เรา ผู้ที่รู้ดีรู้ชั่วรู้สุขรู้ทุกข์ควรจะสั่งสมอบรมให้มีขึ้นภายในจิตใจ ศาสนาก็สอนมนุษย์ เป็นรากฐานสำคัญเป็นใหญ่โตเป็นใหญ่เป็นโตยิ่งกว่าสัตว์ประเภทอื่นๆ พระพุทธเจ้าสอนเรา พุทธศาสนาไม่ใช่สมบัติของใคร แต่เป็นของทุกคนผู้มีความสนใจและปฏิบัติตามความสุขก็ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นโดยเฉพาะ แต่เป็นความสุขของทุกคนที่กระทำได้ด้วยกำลังของตนเองในทางที่ถูกต้องดีงามก็เป็นความสุขขึ้นมา เราไม่ต้องการเป็นความหมดหวังเราต้องการเป็นคนมีหวังเราไม่ต้องการเป็นความหมดสาระแก่นสารเราไม่ต้องการความหมดความหมายเราต้องสร้างความหมายขึ้นในตัวของเราด้วยความดี เราต้องสร้างความดีขึ้นภายในจิตใจของเราเพื่อเป็นสุข เราอยู่ไหนเราก็มีความหมายอยู่นี่ก็มีความหมายตายไปก็มีความหมาย อยู่นี้ก็มีสาระตายไปก็มีสาระคุณประจำตนนี่เป็นหลักสำคัญที่มนุษย์เราผู้ว่าตนเป็นผู้ฉลาด จะพึงสร้างให้มีภายในจิตใจของตนอย่าได้ประมาทความตายมันตายได้ทุกเวลาเวลาอยู่ที่ไหนมันตายได้ทั้งนั้นเมื่อหมดกำลังที่จะสืบต่อกันแล้วในในระหว่างแห่งธาตุขันธ์เหล่านี้กับปัจจัยทั้งหลายที่สืบต่อกันมา เมื่อหมดกำลังแล้วมันตายได้ทั้งนั้นไม่ว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นนักบวชและฆราวาสหมดลมหายใจแล้วมันตายทั้งนั้นแหละ เราจะกำหนดว่าปีนั้นปีนี้เราจะตายปีนั้นเราจะยังมีชีวิตอยู่ให้ถามลมหายใจ ลมหายใจหมดเมื่อไรมันเป็นตายเมื่อนั้นแหละ เวลานี้ลมหายใจก็มีอยู่เราก็ทราบอยู่อะไรที่เราจะควรจะสร้างให้เป็นสิริมงคลหรือเป็นคุณงามความดีแก่ตนให้รีบสร้างเสียตั้งแต่วันนี้อย่าได้นอนใจอย่าประมาทอย่าหลอกตนเองไปนาน เดี๋ยวตายไปไม่มีอะไรติดตัวนะ เขาให้กุศลธรรมากุศลธรรมาเขาว่ากันไปอย่างนั้นแหละผมจะว่าไง ให้มันกุศลธรรมาภายในตัวเสียตั้งแต่บัดนี้กุศลแปลว่ากุศล ความฉลาดคนมีความฉลาดย่อมหาความสุขเจอ ให้สร้างความฉลาดไว้ในตัวนี้เสียตั้งแต่บัดนี้อย่าให้คนอื่นมากุศลธรรมากุศลธรรมาให้ยุ่งไปเลย สร้างเสียตั้งแต่บัดนี้มันจะเป็นที่แน่วแน่ตัวเอง ตายแล้วใครจะมากุศลาไม่กุศลาให้ไม่สำคัญ เมื่อเราได้สร้างกุศลาคือความเฉลียวฉลาดรอบตัวของเราแล้วเราต้องมีบุญมีกุศล เพราะเราสร้างด้วยความฉลาดตามหลักธรรมของพระเจ้าอยู่ไหนก็เป็นมงคลกุศลาไม่กุศลาไม่สำคัญ เราเป็นกุศลาอยู่ภายในตัวบุญมีอยู่กับตัวของเราแล้วนี่ เอาเท่านั้นละการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรจึงขออภัยจากท่านทั้งหลายด้วย เทศเป็นธรรมะป่าบงเบงบงเบง